สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ เรามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญ เป็นพระหลวงพ่อปานนะพี่ ดูนะครับพี่ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่ <coughs> เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะพี่ ดูตาพี่ คมชัดเลยนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ เอาไป 800 บาทนะครับ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหูเชื่อมนะครับพี่ ดูนะครับ สวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะพี่ จะมีขีดด้วยนะพี่ เห็นไหมครับ มีขีดคมๆเลยนะครับ แล้วตามริ้วจีวรนะพี่เห็นครับจะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ มีตัวทอด้วยนะครับพี่ดูนะครับ จะมีเนื้อเกินตามยันนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ เนื้อหาก็เก่าเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือคมชัด อักขระลายยันต์คมชัดเลยนะครับ เอาไป 900 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดปี 2500 นะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญหัวโต 2,500 นะพี่ ปี 2500 เอาไป 800 นะครับ 800 บาท รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่ สภาพสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ ตัวหนังสือคมชัดมากเลยนะครับ ดูนะพี่ พ.ศ. 2467 นะครับ รายการนี้เอาไป 800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะพี่ ดูนะครับ เป็นพิมพ์ยืนนะพี่ พิมพ์ยืนนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้ เหมือน เจ้าของเดิมเขา เลี่ยม กรอบในแล้วมีกรอบนอกเลยพี่ดูนะครับเป็นกะลาแกะนะพี่เป็นกะลาตาเดียวแกะรูปราหูนะครับดูนะพี่ ดูนะครับ ด้านหลังแปะข้างฝังกระตุดแล้วก็มีจานนะพี่ที่พื้น จะมีจานนะพี่ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่โหดูนะครับสวยแชมป์ไม่มีตำหนิเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่หน้าตาสวยเดิมคมชัดนะพี่ดูนะครับพี่ดูพื้นเหรียญนะพี่เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับ วอแหวนมีเนื้อเกินนะพี่แล้ว กองหูห่วงเหมือนปิ้งเกาะแล้วกองสัตว์โอปิ้นนะครับ ดูพี่สวยเดิมดูหน้าตาคมชัดมากเลยนะครับพี่ ดูนะครับ ห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญหนานะพี่เป็นเหรียญหนานะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ 1,000 บาทนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญเสมา ได้มา2เหรียญนะพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ดูนะครับ เดี๋ยวพี่สวยเดิมคมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับ ดูพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยพี่ดูครับ ยังเก่าอ่ะพี่ เอาไป800 บาทนะพี่800 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้สภาพก็ดีนะพี่แต่โดนคราบเหือพี่อันนี้เขาเลี่ยมกรอบสเตนเลสนะพี่ ดูนะครับ ดูพี่ ตำหนิติดชัดเลยนะพี่คมชัดนะพี่ดูนะครับ สภาพใช้นะพี่สภาพใช้นะพี่เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดนะครับ ดูนะพี่เส้นน้ำตกสวยงามมากเลยผิวเนื้อแห้งแกะนะพี่เนื้อแห้งๆเลยครับ เก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยครับพี่เอาไป800นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับพี่ ดูนะพี่สภาพเก่าๆเลยพี่ดูครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะพี่เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะพี่ดูนะครับ นี่พี่ วัดท่ากระบือนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ปี2533นะพี่ปี2533นะครับ เอาไป600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่โอ้โหสวยเดิมคมชัดนะพี่ปี21นะพี่ปี21นะครับ ดูนะพี่ สภาพ ผ่านการใช้งานมาบ้างพี่จะมีคราบเหงื่อติดบ้างนะครับพี่ ดูนะพี่ สวยเดิมตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับต่อรองได้นะครับพี่ รายการต่อมาเป็นอันนี้น่าจะ เขาน่าจะเลี่ยมทองหรือเปล่าไม่รู้นะพี่เขาเลี่ยมมาอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญเสมาเหรียญเลื่อนปี08นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับดูเส้นนะพี่คมๆชัดๆนะพี่เส้นกล้ามนะพี่เป็นมัดๆนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ สวยจริงๆพี่สวยจริงๆนะครับ สวยมากเลยนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ เสมานะพี่เป็นเหรียญเสมาเลื่อนผมได้มา2เหรียญแต่อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูนะครับ เส้นขนแมวคมชัดติดทุกเส้นนะพี่ตรงนี้จะติดนะพี่จะมี3เส้นตรงนี้พี่แต่คราบนะพี่มีคราบอยู่นะพี่ดูนะครับผมไม่อยากเช็ดนะพี่เอาเดิมๆนะพี่ดูนะครับเส้นกล้ามเป็นมัดๆนะพี่ดูนะครับ ครับ ได้มา2เนื้อเดียวกันนะพี่แต่องค์นี้ไม่ใช่กระไหลพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะครับ มันๆเลยพี่ดูนะครับ เนื้อหามันๆพี่เป็นเหรียญเลื่อนปี08เนื้อทองแดงนะพี่ดูนะครับ สวยจริงๆนะพี่ดูนะครับ จมูกโด่งๆเลยพี่ เอาไป800นะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ปี2470นะครับพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยนะครับ สภาพเก่าๆเลยพี่เอาไป800นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดปี05นะพี่ปี05หลังหนังสือนะครับตัวทอนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับตามร่องตามอะไรจะมีเส้น ขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูพี่หน้าตาสวยคมชัดเลยนะครับ ดูครับพี่ มีเสาอากาศนะพี่ดูนะครับคมชัด ตาเปล่าเห็นเลยพี่เสาอากาศ เอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ซื้อเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะพี่ต่อรองกันได้นะพี่ ราคาอยู่ที่ผมกับพี่นะครับ รายการต่อมานะเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลรุ่นแรกนะครับ ดูพี่ขอบหนาๆเลยพี่ดูนะครับดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะพี่ปี07นะพี่ดูนะครับ เหนือทองแดงพี่ดูนะครับเส้นคมๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญนั้นหนาเลยพี่ดูนะครับ หนาปึ๊กกับพี่เหรียญหนาปึ๊กกับพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ <coughs> รายการต่อมานะพี่รายการนี้เป็นเขี้ยวนะเป็นเขี้ยว ไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวอะไรนะพี่เสือหรือหมูตันนะพี่ดูนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ แต่ผมดูเหมือนเขี้ยวเสือไฟอะไรแบบนี้นะพี่ดูนะครับ ของ หลวงพ่อปานนะพี่ผมดูเป็นของหลวงพ่อปานมีอักขระลายยันต์นะพี่เป็นเขี้ยวเสือ หลวงพ่อปานนะพี่ดูนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะครับพี่แต่เป็นเขี้ยวแน่นอนนะครับเอาไป800นะครับ800นะครับรายการต่อมานะครับ <coughs> รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ อันนี้สภาพใช้นะพี่จะมีเข็มอย่างนี้นะพี่เห็นไหมครับมีขีด เห็นไหมพี่ พอดีคราบมันเยอะนะพี่จะมองไม่ชัดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่เป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่จะมีรอยกระไหลทองติดด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ เป็นหูในตัวนะพี่เป็นหูในตัวนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะพี่ หลวงพ่อพัดนะพี่เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่ต่อโค้ดเลข693นะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะพี่ ปี63พี่รุ่นเจริญพรบนนะพี่ดูนะครับมีกล่องด้วยนะพี่มีกล่องด้วยนะครับ ลืมหยิบเข้ามาจากในห้องนะพี่ รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งรายการนะพี่ดูนะครับอันนี้เลขโค้ดตอกพิเศษด้วยพี่ตอกเลข55นะพี่ดูนะครับ ดูพี่มีฝังพลอยสีม่วงด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ กล่องกำมะหยี่ด้วยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่รุ่นอะไรนะรวยเหนือรวยนะพี่รุ่น รวยเหนือรวยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะพี่ ปี66นะครับ อายุ102ปีนะพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่เลยพี่พร้อมกล่องกำมะหยี่เลยนะครับ เอาไป เลขโค้ดเบิ้ลนะพี่เอาไป400นะพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่ดูลายนะพี่สวยเดิมแบบนี้นะพี่รุ่นเพชรสี่แถวนะพี่เอเซ เพชรสี่แควนะพี่พูดผิดนะพี่ ดูพี่ ดูนะพี่ชื่อรุ่นนะครับพี่ ดูนะครับเลขโค้ด360นะพี่ดูนะครับ สวยเลยพี่สวยเดิมซินเดิมพร้อมกล่องเลยนะพี่พร้อมกล่องเลยนะครับ เอาไป400นะพี่400อันนี้ก็400นะพี่ อันนี้500นะพี่เจริญพรบน500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระสมเด็จนะพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูเนื้อนะพี่โอ้โหแตกรายงานเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ เนื้อสวยมากเลยพี่ดูครับดูแตกรายงานนะพี่ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับ เม็ดมวลสารเต็มเลยพี่ก้อนดำก้อนแดงน้ำตาลนะพี่เอาไป800นะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับพี่ จะมีต่อโค้ดนะพี่ดูนะครับ หน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ ดูพี่เป็น ปี2536นะพี่แสงมันสะท้อนหน่อยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเอาไป600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่น9ยอดนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนั้นหนาเลยพี่ดูนะครับเหรียญนั้นหนาเลยพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูด้านหลังนะพี่เอาไป800นะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะพี่ดูครับมีจานนะพี่ดูนะครับมีจานนะครับ ดูนะพี่จะมีเส้นขีดที่บ่านะพี่ดูครับ ของอ่างก็จะมีขีดนะพี่ดูครับหน้าตาสวยเดิม คมชัดเลยพี่เอาไป700นะครับ ปี17นะพี่หลวงพ่อคูณปี17 700 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระขุนแผนนะพี่เป็นพระ ขุนแผน เคลือบนะพี่ขุนแผนเคลือบนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ ดูนะครับ แบบนี้เลยพี่เป็นพระขุนแผนเคลือบนะพี่ลงรักด้วยนะพี่ดูนะครับ ลงรักด้วยนะพี่เอาไป800 บาทนะพี่เป็นขุนแผนเคลือบอยุธยานะพี่วัดชัยมงคลนะพี่ รายการต่อมาเป็นพระปิดตาพี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลวงพ่อแก้วนะพิมพ์หลังแบบเก่าๆเลยนะครับดูนะพี่ ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ถากเชือกลงรักแบบนี้เลยนะพี่เอาไป700นะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดี๋ยวโหดูเม็ดมวลสารก้อนเบลเลอร์เลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่ดูเนื้อหานะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่เอาไป800นะพี่800นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อกลวยปี21หลังหนุมานนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมดูเม็ดผดนะพี่ดูนะครับแล้วก็ขีดคมๆเลยดูหน้าตาสวยเดิมคมชัดนะพี่ดูเส้นนะพี่เส้นขนแมววิ่ง บ่าที่ศีรษะท่านนะพี่แล้วก็มีเหมือนเขี้ยว งูนะพี่ ขอบตัดนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ2521นะพี่ดูนะครับสอเสือจะมีขีดด้วยนะพี่ยันเต็มนะพี่ดูนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ห่วงปิ้นๆเลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สภาพเก่าๆเลยเป็นเนื้อว่านนะพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อว่านนะพี่เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับเป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่ดูนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น <coughs> เหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482บล็อกดอกจันแตกนะครับดูนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับ <coughs> ดูนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะครับ เป็นห่วงเชื่อมขอบกระบอกลืมถ่ายลืมตีก็ขอบไปดูนะพี่ดูนะครับ เป็นขอบกระบอกหูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมนะครับ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับโอ้โห สวยมากเลยพี่พระองค์นี้ ดูนะพี่ โอ้โหพี่ดูนะครับ ดูเนื้อหาพี่ดูนะครับ จัดมากเลยพี่ดูนะครับ มี สวยเดิมครับเม็ด แร่มวลสารนะพี่เต็มเลยนะครับ <coughs> พี่ประมาณนี้เลยพี่ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ สวยจริงๆนะพี่พระองค์นี้นะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่800นะครับ800นะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่ ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่ดูนะครับขอบกระบอก หูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกหูเชื่อมหนาๆเลยพี่เหรียญหนานะครับ ดูหน้าตาสวยเดิมคมชัดเลยพี่ดูนะครับ จะมีเส้นขีดที่ยอยักษ์นะพี่แล้วก็ไม้หันอากาศนะครับ ดูนะพี่ด้านหลังนะครับพ.ศ. 2481นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ รายการนี้จะเป็น รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันปีพ.ศ. 2469นะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เป็น ขี้ฝุ่นเกาะนะครับพี่ เป็นเหรียญ ขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ ดูนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับพี่ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ เอาไป800นะครับพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นพระปิดตานะพี่พระปิดตายันยุ่งนะพี่ของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูนะครับ เนื้อออกไปทางสำริดเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่800นะครับ800นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็น เขาเรียกว่าพระอะไรนะ นางพญาพี่นางพญาจะหนาหน่อยนะพี่ดูนะครับ พี่ดูก้อนมวลสารพี่เต็มองค์เลยนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันพศ2469นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองครับ ดูนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่ดูนะพิมพ์เสี้ยนตองนะพี่ องค์จริงจะไม่แวบๆขนาดนี้นะพี่เป็นสะท้อนไฟนะพี่ เอาไป800นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่ดูนะครับ ด้านหลังมีข้างฝังกระตุดพี่พศ248 98นะพี่2498นะครับ ดูพี่สภาพแบบนี้เลยนะครับ สภาพแบบนี้กันเลยนะพี่เอาไป ในราคา800พี่800นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะพี่เนื้อทองแดงนะพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะพี่มีเส้นขีดด้วยนะพี่ดูนะครับตอกเลขหนึ่งหน้าตา คมชัดนะพี่หน้าตาคมชัดเลยนะพี่ เอาไป เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไป700แล้วกันครับพี่700 บาท รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญนะฮะหลวงพ่อ พระครูอุทัยนะพี่ นะพี่พระครูอุทัยนะพี่ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ ดูครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไป700นะพี่700นะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นใบโพเล็กนะพี่เป็นพระใบโพเล็ก หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูครับ ตัวหนังสือคมชัดอักขระลายยันต์นะพี่นูนคมชัดนะพี่ดูหน้าตา เส้นกีบนะพี่ดูครับเส้นเขาเรียกว่าเส้น ใบโพนะพี่เส้นกีบใบโพนะพี่ เอาไป700นะครับ <coughs> รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่เป็นเหรียญปี11นะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ บล็อกวงเดือนนะพี่ดูนะครับ แบบนี้พี่สภาพแบบนี้พี่เอาไป600นะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสำริดนะพี่วัดเขาสมอคอนนะพี่ดูนะครับ ดูพี่แบบนี้เลยนะพี่แบบนี้เลยนะครับเป็น หลวงพ่อสำริดนะพี่เหรียญเก่าๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ดูนะครับแบบนี้เลยพี่ อันนี้ลักหลุดหมดแล้วนะพี่ดูนะครับจะมีตามซอกอะไรแบบนี้นะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ สภาพเก่าๆเลยนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะพี่ดูนะครับดูเส้นนะพี่เส้นแตกในตัวหนังสือนะครับ ดูพี่สวยเดิมหน้าตาคมชัดเลยพี่ดูนะครับ เส้นคมๆเลยพี่ดูนะครับ เอาไป900 บาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็น เหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพ.ศ. 2466นะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ800 บาท รายการต่อมาพี่ดูนะครับอันนี้ เด็กมาปล่อยแถวบ้านพี่ผมไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรพี่แบบนี้เลยนะครับสีเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญหนาปึ๊กเลยพี่ดูนะครับ เหรียญหนาปึ๊กสภาพผ่านการใช้งานมาเยอะอยู่นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูพี่แบบนี้เลยพี่ดูนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับวอแหวนมีเนื้อเกินนะพี่กงสัตว์โอปิ้นนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรเหมือนกันนะครับพี่ดูนะครับ เอาไป700นะครับ700นะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านเขียวเนื้อทองแดงนะพี่แต่เหรียญนี้ไม่ได้เจาะรูนะพี่ดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับพี่ดูนะครับ ปี13นี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่ เอาไป700นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็น เหรียญพระพุทธชินราชพี่พระพุทธชินราชนะพี่ วัดไลนะพี่วัดไลนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่แบบนี้ดูเนื้อนะครับ เนื้อย่นเลยนะพี่ดูนะครับเนื้อย่นย่นเลยพี่ขี้ผงพี่ ดูนะครับ เนื้อท่านออกย่นย่นเลยนะครับ ขี้ผงเยอะนะพี่ เอาไป700พี่700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นรุ่น9นะพี่ดูนะครับสวยๆแบบนี้พี่ อุดมสมพรนะพี่ ดูนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ700 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญพระเจ้าตากสินนะพี่หลวง ปู่ทิมนะพี่ของหลวงปู่ทิมนะพี่ต่อโค้ดนะพี่ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ เอาไป700พี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็น เหรียญอะไรเขาเรียกยี่โกหงนะพี่ยี่โกหงนะพี่ดูนะครับ เทพเจ้าแห่ง โชคลาภนะพี่โชคลาภพ.ศ. 2545พี่ดูครับเขียนว่าเฮงนะพี่ดูครับ ดูครับ ตัวพี่มั่งมีสีสุขมหาลาภนะพี่ เงินทอง มั่งคงนะพี่เงินทองมั่งคงนะพี่เอาไป700นะครับ700นะครับ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับสนใจโทรมาเบอร์นี้เลยพี่ 092-834-2835 นะครับ ID Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ